ลดน้ำหนักคุณแม่หลังคลอดฉบับลดได้จริงกินอิ่มไม่อดนมแม่ไม่ลดด้วย สี่ วิธีนี้ หนึ่ง เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เป็นการลดน้ำหนักได้จริงและเห็นผลสุด ลูกกินนมจะไปดึงไขมันที่สะสมตามร่างกายมาสร้างน้ำนม ยิ่งให้ลูกกินนมบ่อยกินนมเยอะประโยชน์สองต่อ คือน้ำหนักแม่ลดลงและเพิ่มนมแม่ได้ด้วย ข้อ สอง กินอิ่มไม่อดสารอาหารเหมาะสมคีย์นี้สำคัญ ไม่ใช่กินน้อยๆหรืออดข้าวหรือกินสารอาหารไม่ครบนะคะ เพราะถ้าแบบนั้นร่างกายจะอยู่ในสภาพอดอาหาร ซึ่งจะลดน้ำหนักไม่ได้ และเตาเผาในร่างกายก็จะทำงานได้ไม่ดี เพราะพออดเยอะๆหรือกินน้อยๆตะบะแตกพอกลับมากินนิดๆหน่อยๆน้ำหนักก็พุ่งขึ้นได้ แม่หลังคลอดที่ให้นมลูกอยู่จะลดน้ำหนักได้ต้องลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันกินโปรตีนเพิ่มขึ้น ลดแป้งเช่น ข้าวเส้นขนมปัง ลดแป้งลงได้แต่อย่าลดเยอะนะคะ เดี๋ยวนมแม่ลดลงได้ คืออาจจะลดข้าวเหลือหนึ่งทัพพีแล้วก็เน้นกินกับให้อิ่มลดน้ำตาลก็ยกตัวอย่างเช่น น้ำหวานผลไม้หวานขนมหวาน และลดการกินไขมันลงกินโปรตีนให้เพิ่มขึ้น เพราะแม่ให้นมต้องการโปรตีนสูงถึงวันละ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า กรัมต่อวัน เพื่อนำไปใช้สร้างน้ำนมเพิ่มน้ำนมและช่วยทำให้แม่อิ่มอยู่ท้องโปรตีนก็ยกตัวอย่างเช่นเนื้อสัตว์ไข่นม โปรตีนพืชสูตรแพทย์โปรตีนสำหรับคุณแม่ให้นมโดยเฉพาะหนึ่งซองให้โปรตีนสูงถึง สิบเก้า กรัม เผาผลาญและสลายไขมันแม่มาสร้างน้ำนมให้ลูกแม่กิน มีสารสกัดชาเขียว apple cider vinegar มี L-Carnitine L-Arginine มีผงบุก เอ็ม ซี ที oil ยังมีพรีไบโอติกและโพสไบโอติกดูแลลำไส้ให้ถ่ายดี มีคอลลาเจนจากแครอทช่วยบำรุงผิวผมเล็บให้แข็งแรง และยังมีวิตามินต่างๆที่สำคัญจำเป็นสำหรับคุณแม่ให้นมบุตรและบำรุงน้ำนมแม่ให้มีคุณภาพให้แม่กินและส่งผ่านสิ่งดีๆนี้ผ่านทางน้ำนมไปให้ลูก และข้อ สาม กินให้เป็นเวลาไม่กินจุบจิบกินให้อิ่มเป็นมื้อๆเพื่อให้ร่างกายดึงไขมันมา burn น้ำหนักก็จะค่อยๆ ลดลงแม่โบเข้าใจเลยคุณแม่ให้นมหลังให้นมลูกแล้วแม่จะหิวมากเลือกกินเป็นโปรตีนจะช่วยให้แม่อิ่มอยู่ท้อง Love โปรตีนพืชสูตรแพทย์รสชาเขียว กินแล้วอิ่มอยู่ท้องไม่รู้สึกผิดแล้วไม่ต้องกังวลว่าน้ำหนักตัวจะพุ่ง สุดท้ายคือข้อ สี่ ถ้าเราทำตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สาม คือเราเดินมาถูกทางแล้วเผาในร่างกายก็จะกลับมาทำงาน burn ได้เป็นปกติ แค่แม่ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเช่นอุ้มลูกเดินในตอนเช้าตอนเย็นรอบละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆออกกำลังกายเต้นตามเพลงนิดๆหน่อยๆแค่นี้ไขมันในร่างกายแม่ก็จะถูกดึงออกมา burn เท่านี้น้ำหนักก็จะลดลงได้